วันนี้ป้าลองจะมาย้ายล้อรถที่หมักเศษอาหารนะคะ อันนี้เป็นยังไงบ้าง ว้าว ถ้าเป็นป้าแบบนี้ คือสุดยอดแล้วนะคะ ไม่มีกลิ่นสุดยอดแล้ว แต่ฝั่งนี้เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันสิ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงเนาะ เออ อันนี้ก็แห้งดี แต่อันนี้ยังย้ายไม่ได้นะคะ คือเขายังเปียกอยู่ คือแห้งนี่หมายถึงว่าเรา เราไม่มีน้ำก็คือแห้งแล้วไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ได้ย้ายไปแล้วนะคะ ย้ายล้อรถไปแล้ว ตรงนี้เป็นดินดีค่ะ ที่ที่เขาหมักไว้แล้วระดับหนึ่งเนาะ หมักเศษอาหาร แล้วก็กลายเป็นดินดีแบบนี้นะคะ เศษอาหารจะไม่ว่าจะเป็นเศษ อ่า ของกล้วยที่เราทานไม่หมด หรือว่าเศษอาหาร เศษผักอะไรก็แล้วแต่ เราก็จะนำมาเทแบบนี้ ระหว่างเทเราก็จะนำกากน้ำตาล น้ำซาวข้าวมาเทราดรถ นี่ก็คือแห้งดีนะคะ แม้แต่ซังข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ย แห้งดี ตอนนี้เราจะนำล้อรถย้ายไปติดกัน แต่ระหว่างที่ย้ายไปติดกันป้าจะเอาดินออกมาเพื่อที่จะปลูกต้นไม้ได้เลยนะคะ ส่วนนี้ แต่ตอนแรกมันติดติดกันอยู่เนาะ นี่เห็นไหมคะเนี่ย ดินดีมากเลยค่ะ เห็นไหม เขาจะมีไส้เดือนค่ะ ไส้เดือนแล้วก็ตัวด้วง ตัวกิ้งกือมากินอาหาร แล้วเขาก็จะถ่ายออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือได้ได้ปุ๋ยตรงนั้น ได้ประโยชน์จากตรงนั้นนะคะ จากเศษอาหารเนาะ แล้วสำหรับใบไม้ ใบไม้ป้าก็จะมาใส่ล็อกตรงนี้ให้เต็มไปเลยนะคะ ที่ส่วนนี้ ดินตรงนี้เป็นส่วนบนที่เราจะเอาลงล็อก แต่ส่วนใบไม้ป้าจะลงล็อกล่าง พอใบไม้ลงเต็มป้าก็จะเอาขี้วัวราด ราดรถไปก่อน ราด ราด ราดให้ทั่วๆข้างบนเลยนะคะ ในชั้นหนึ่ง แล้วป้าก็จะรดน้ำไปก่อน แล้วป้าก็จะเอาดินพวกเนี้ยเนี่ย ไปทับแบบนี้นะคะ ไปทับแบบนี้แล้วก็จะต้นไม้ต่างๆมาปลูก ไม่ว่าจะเป็นกะเพราโหระพามะเขือ หรือว่าจะเป็นบวบ อะไรก็แล้วแต่ที่เรารับประทานประจำวันนะคะ ป้าก็จะมาปลูกบนแปลง แปลงนี้นะคะ แนวแนวทางของป้าเป็นแบบนี้เนาะ จะมาเล่าให้ฟัง ก็คือทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นใบไม้เศษอาหาร อะไรก็แล้วแต่เรานำมาใช้ประโยชน์ได้หมดเลย มาทำแบบนี้ ป้าก็อยากให้ให้ทุกท่านนะคะ ทำแบบป้า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่ต้องไปสร้างขยะให้กับ เอ่อ ให้กับโลกใบนี้ของเราที่น่าอยู่ใบนี้เนาะ เราก็จะมากำจัดเศษอาหารในล้อรถ เทลงไป กากน้ำตาลละลายน้ำ ราดรถลงไป แล้วก็ ก็จะดับกลิ่นได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นนมโรงเรียนที่เด็กๆกินหมดอายุ หรือว่าเหลือๆติดกล่องก็มาเทได้นะคะ ดับกลิ่น กากน้ำตาลดีสุดเลยค่ะ ถ้ากากน้ำตาลไม่ถึงก็จะส่งกลิ่น แต่ถ้ากากน้ำตาลถึง เขาจะไม่ส่งกลิ่นแล้วก็จะแห้งประมาณนี้นะคะ นี่ขนาดเอาต้นมะพร้าวใส่กระถางมาวางไว้ได้ เขาก็โตได้เพราะว่าเขามีอาหารจาก จากน้ำหมักนะคะ น้ำหมักแล้วก็นี่มะพร้าวไม่น่าโตได้ก็โตนะคะ สวยงามมากเลย นี่อยู่ในกระถางนะคะ ก็จะไม่เอาออกก็จะให้เขาอยู่ไปประมาณนี้แหละ ตรงนี้ก็คือก่อนหน้านี้เราก็มาทำไว้เห็นไหมคะเนี่ย ก็จะดีมากๆเลยค่ะ ดีมากๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอเราทำตรงนี้แล้วเราไม่ต้องไปซื้อดินเขา เราก็ไปเอาแค่ใบไม้มาลงล็อก แล้วก็มาเอาดินดีของเราหมักเนี่ยไปใส่ด้านบน เราก็ปลูกผักรับประทานเองได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมป้ารองจนจบเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ